อยากฟังเป็นเพลงต้องไปฟังใน YouTube
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ตอบได้ไหม
เออ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
รู้จักน้องธิดาลาวไหมคะ
รู้จักค่ะ
ถ้ารู้จักต้องร้องเพลงได้นะคะ
โอ้โห ร้องไม่เป็นค่ะ
ร้องได้ไหมคะ หลังจากที่ไม่ได้มาโรงเรียนมาเป็นแปดสิบปีนะคะ
ป้า
ก็ได้มาเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ
แปดสิบปีเลยเหรอ
ค่ะอืม
ถ้าคนไม่รู้กูจิกการเห็นคือจังการคือจังบานนี่เลยถ้าคนไม่รู้กูจิเห็นจะคือจังกลางสนามไหม
อันนี้คือเพื่อนของน้องธิดาลาวอยู่โรงเรียนบ้านเกิ้งนะคะลองเพลงให้ฟังเลยค่ะหอบฝันข้ามโขง
โอ้ยเราบ่เป็น
ทำความรู้จักกับโมเพิ่นทำความรู้จัก อันนี้ อันนี้พี่
เพื่อนเพื่อนค่ะ เพื่อนเดียวกัน
เพื่อนค่ะ
เพื่อนค่ะ
ค่ะเพื่อนปหกค่ะ ค่ะ เพื่อนปหกก็มาทักทายกัน
ทำความรู้จักจังได
ฮะ
เขาหูจักกันมาตั้งศาสตร์ที่แล้วพุ่นน่ะ
โอ้เหรอลูก โอ้
แม่รักนี่แหละค่ะ
เมียน
ป๋าศาสตร์ที่แล้ว
อันนั้นก็เป็นจอมป่วนของโรงเรียนนะคะ จอมป่วนของป .6 ค่ะ
เป็นเพื่อนอีกคนใช่ไหม
เป็นเพื่อนอีก อันนี้คือคุณครูนะคะ
อันนี้คุณครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปัดของกอไก่บอกเป็นนะ
บรรยากาศในโรงเรียนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มาโรงเรียนนานนะคะเพราะว่าเอกสารอะไรยังไม่เสร็จก็เลย พักโรงเรียนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไป
สมบูรณ์อย่างนี้ไหมคะ
พัดถ้าหนาเขาปานลิงแทน ว้าวยอกยอกยอก
อยาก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 
จะไปสัมภาษณ์
น้องกำลังน้องน้องน้องเพิ่งนอนตื่น
จะไปสัมภาษณ์คุณครูที่สอนอยู่ห้องป .6 นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูงามบ่เหรอลูก พี่หล่อ
การบ้านที่ครูให้มา ตอนนี้ไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
เป็นยังไง เอ้า ให้ไปหนูหนูต้องไปฝึกนะลูกเข้าใจไหม
โอเคค่ะ
เออหนูต้องไปฝึกบ่อยๆนะ
หนูต้องส่งคุณครูด้วยเหรอคะ
ใช่ เอ้าเธอก็ต้องมาส่งสิลูกหนูก็ต้องเอามาส่ง
เอา
คุณครูให้ไปเป็นแบบฝึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะเป็นปื้มแบบนั้น
เออ นั่นแหละเป็นบึ้ม อ๋อก็คือเป็นเป็นเล่มใช่ไหมลูกเออ
ใช่ค่ะ
อย่าอย่าลืมไปฝึกนะคะ เดี๋ยวแล้วเอาไว้เจอกันโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
อืม อ้าทำไมสวยจังเลยดูหน้าซิแต่งหนูแต่งหน้าเองเหรอ
บอหน้าสด
ไม่นี่หน้าสดได้ยังไงนี่นี่ดู
หน้าสด
อ๋อมันมีแก้มแก้มอยู่ด้วยชมพู
ไม่ใช่ มันคือหน้าสดของหนู
โอ้แต่ว่าสวยจริงๆเนาะดู
นี่ไม่เชื่อ
หนูหนูไปอัดเพลง หนูไปอัดเพลงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มากับพ่อใช่ไหมกับแม่โอ้แม่ไม่มาใช่ไหมแม่ไม่มา
ใช่ค่ะ แม่ไม่มาค่ะแม่แม่กินข้าวอยู่ค่ะ
อืมครับรูปอะสวยมากเลยเขาลดให้นะลูกจากร้อยยี่สิบเหลือร้อยหนึ่ง
อะไรคะ
ใช่ค่ะ ได้ได้โหลหนึ่งอันนี้ก็เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะโอเคไหมคะท่านผอให้
ค่ะ ค่ะ
ไปเจอกัน อย่าลืมแวะมาหาคุณครูบ่อยๆไปไหน
ค่ะ ค่ะพาหนูไป ดูนมหน่อย
เอาเอาไปไป
ยังเหลืออยู่ไหม
มันที่ที่จริง หนูก็เอาไปเลย เอาไปถุงสองถุงเอาไปกินใช่ค่ะเอาเลยเอาเลยเพราะว่า
อ้าว ได้เหรอคะ หนูไม่ชอบกินนมวัว
ไม่เอายิ่งกินยิ่งสูงเนี่ยลูก
เอา
เอายิ่งกินยิ่งสูง เอาเลยหยิบเอาถุงหนึงเอาระวังระวังหัว
อันนี้คือนมนะคะ
จ้า
นมในโรงเรียน
อืม
แต่กินแต่ละเทือตรงที่สาแล้วก็กินมาเบิดดอก
อันนี้โทรศัพท์หนูใช่ไหมคะอ๋ออ๋อแสดงว่าได้เป็นของขวัญใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ บอค่ะซื้อเอาเองค่ะมี
หนูซื้อเองโอ้เก่งจังเลย
มีมีแม่จอยเอาแม่
เออ มาค่ะมา
แม่จอยโอน เอ้ยโอนเงินมาให้ค่ะ
อ้าสุดยอดเลยเก่งเก่ง
ก็เลยได้ไปซื้อโทรศัพท์
สุดยอดสุดยอด อันนี้น้องเราเนี่ยเห็นไหมดูคนน่ารัก
โอ้มีแต่คนน่ารักนะคะ
อืม เอาคุยกับเพื่อน
ยอกท่านเด็กครับอ่ะ นักเรียนมีแต่คนน่ารักนะคะน้องธิดาเราก็มาเอารูปแล้วก็จะกลับนะคะ มาเอารูปบรรยากาศที่โรงเรียน เอานมนมรสชาติ รสชาติ.